นกชุมรังวันนี้
เดี๋ยว
นกกับรังนกชุมรังวันนี้ครูเชาเขาตะลุกันตองเกียครูเชาโชครับตอนนี้เปลี่ยนขายแล้วครับ
ค่ะ เป็นขายแล้วนะค่ะ
เราตอนรับผู้ว่าราชการจังหวัดนายไกรสอนวิสิตวงศ์มาเปิดไปสวนปิยวัฒน์ซ้ำและก็มาเรียกการปลูกทุเรียนแบบแนวไหม
ค่ะ ค่ะ
ใส่แบล็คเก็ตใส่แบล็คเก็ต
ใช่แพ็กเก็ตนะส่วนนี้ เดี๋ยวตอนนี้ท่านผู้ว่ามาเราเร่งไม่ได้แล้วค่ะท่านไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับ ใส่แบล็คเก็ตใส่อะมิโนใส่ซุปเปอร์ไฟครับ
ค่ะ
นะครับผู้
ส่วนนี้ชายมาตั้งแต่เริ่มปลูกค่ะ
ว่าโอ้ นะครับ มิทูครับ เอาไฟมาก็เลยพาพี่น้องข้ามมาเลยข้ามมาเลยข้ามมาเลยวัดเข้าไปใกล้ๆกันเลย
ไป เขาคง
ครับ
เอาออกไหม
เอาเลย
เราไม่แร่ง
<laughs> ใส่เลยใส่เลย
เอาเลยนั่งไม่กล้าพูดอะไรเลยในรถ
ท่านผู้ว่าครับ ท่านผู้ว่าครับนี่น้ำเนี่ยน้ำดีมากทีเนี้ยน้ำนี้วัดน้ำเลยน้ำดีมากเลยคุณภาพน้ำทำเกษตรดีมาก
อ๋อ
แปลงนี้ท่านผู้ว่าครับ มีน้องวัดก็อยู่บุรีรัมย์ แต่ก็ทำเนี้ย หนุ่มสาวหมดเลย ทำชุดทำอะไรหน้าทิศ
อืม
ตัดบิด
วันนี้ก็มาแล้วก็ต้องมีเชิญตัด
อ๋อ
ทำไป
เปิดป้ายสวนให้ด้วย
อำเภอเชิญอำเภอครับเชิญครับ มีผ้านี้น้องวัดเดี๋ยวผูกก่อนเลย
ไม่ได้ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แสดงความยินดีด้วยที่บอล
อ๋ออย่าเล่นบอลเลย ไอ้ย่า
มันผมไม่ได้อยู่ได้ก็เลยแกไม่
ผมแค่เรียกแขกไปเชียร์ให้เต็มสนามค่ะ
เดี๋ยววันนี้วะ เดี๋ยวผมว่าวางโค้งไม่เป็นเรานี่
นะครับ นายอำเภอกันนายอำเภอกัน เพื่อความเป็นสิริมงคลตอนนี้17 นาฬิกา
สวนปิยวัฒน์คือคนไหน
คนนี้น้องวัด
คนนี้เหรอ อ๋อคนนี้เหรอ
สวน
40 50 52 นาทีครับ
อ๋อ อืม
เดี๋ยวครับได้เลยครับได้ครับ
อ๋อนี่ส่วนเขาไม่ได้ให้เธอเหรอน้อง
มา
อ๋อทำให้ต้อง
ฝ้าย
ลูกเจ้า
ลูกสาว
อ๋อ
อันนี้นายครับนี่เรียนราชภัฏ
ครับ
แต่การมาทำเกษตรเป็นยางสมาฟาร์เมอร์นี่แหละรุ่นใหม่น้องใหม่คนลูกใหม่
อ๋อ นี่อยู่นี่นี่
ลูกใหม่สองคนลูกสาวยังหาผัวไม่ได้ทีเพพวกครับ
อ๋อเลย
จีน
ได้ถ่ายอยู่กับผมไม่นานเลยกันนะ
เอาฝ้ายขออันไหนครับผู้ว่าเลยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวโอ้ครับเข้าไปกันพ่อเลย เข้ามากันอำเภอ
จะตัดตรงไหนตัดนี่เลย
ขอความสิริมงคล
หันท่านหันมาทางนี้ดีกว่าหันกล้องทางนี้นะ
ผมต้องเข้าทางหลังนู้นใช่ไหม
ไม่ค่ะต้องตัดข้างหน้าค่ะ
ได้
ก็ได้ค่ะท่าน
อืม
ได้ค่ะเชิญ
อืม
ขอนิดนึงไปเข้าไปใกล้ๆลูกเข้าไปใกล้ๆเลย
ค่ะ
มาทำให้ดีนะแปลงนี้นะ
เรานับไปหน่อยช่วยกันนับหน่อย
9 4 3 2 1เพื่อความเป็นสิริมงคล
อ่า
คนนี้ช่วยได้ไหมท่านผู้ว่าครับก็จบภาษาอังกฤษภาษาจีน
อ่า
ถึงพอค่ายข้าวผลไม้นี่เลขไหนหมดเลย
ก็คือทำส่งออกกับ
ครับ
ส่งออก
น้องไหม
ครับ
อืม
ลูกเจ้าเป็นคนภาษาจีนผมไม่เป็นหรอก
อืม
ค่ะ
ทำคุณต้องง
เชิญ
เรียนจะได้กันทีเจน
ชงชิ่งค่ะ
อ๋อคือชงซิง
คือเรียนจากเมืองจีนมาเลยแล้วก็ได้
ชงซิง
มอวลัยลักษณ์ค่ะแล้วก็ไปต่อ
ไป
ต้องไปชงซิง
ดูที่นู้น
ซึ่งได้ไปเที่ยวสกายวอล์กที่ชงซิงไหม
ไปค่ะ
สกายวอล์กที่ชงซิงเป็นสกายวอล์กที่ยาวที่สุดในโลกแต่ตอนนี้เรากำลังจะทำลายสถิติอยู่
ทำจริงไหมคะท่าน
ทำมาแล้วแต่ก่อนไม่ทำลาย <laughs> ตอนแรกทำที่เบตงไง
อ๋อ
สกายวอล์ก
ใช่ใช่สกายวอล์ก
ผมไปแรงงานที่ชงชิงไงซึ่งว่า
อ๋อค่ะ
กองชงชิงก็ยาวแต่ได้40 50แต่ได้นี่ซึ่งเราทำ50ใช่ไหมอันนี้เราทำไป60อันนั้นแต่ตอนนี้สิงคโปร์ทางนู้นทำยาวว่าเป็นร้อยแล้วเป็นชิ้น
อ๋อ อย่าว่าไปมากเลยค่ะอ่า
เอาเชิญเชิญเชิญครับเชิญครับ
ไปอยู่กี่ปี
ไปอยู่4 เดือน
4 เดือนใช่ไหม
ได้ไปถึงได้สั่งสวนนักเรียนเล็กเรียน
ตอนไปอยู่ชงชิงเนี่ยไอ้นั้นเขายังอยู่ไหมแต่ไปเจ้ากวนอู
ยังอยู่
ยังอยู่ที่ริมน้ำไหมแต่ตอนหลังเขาเหลือออกแล้ว
เรือ
เป็นลุงนักเรียนแลกเปลี่ยน
อ๋อ
ไปแลกเปลี่ยนแต่ว่า
โอเค
น้องวัดน้องวัดน้องวัดเดี๋ยว
ก็ไปได้วิธีการค้าขายของเขามาเลยนะ
ใช่ เราวิธีการท่องเที่ยวให้เขาฟัง ชงชิงไง
สูงสิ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 งเอาลูก
เมืองชงชิงเนี่ยเป็นเมืองที่กันดารเป็นเมืองชาวประมงเป็นเมืองเกษตรแต่เขาอยากจะทำพัฒนาท่องเที่ยวเนี่ยก็ทำเรื่องสองเรื่องนี่
ครับ
ค่ะ
เรื่องแรกนี่สร้างเทพเจ้ากวนอูใหญ่เลยใหญ่ที่สุดในโลก
ค่ะ
ครับ
เพื่อให้คนสนใจเป็นที่ท่องเที่ยว
เป็นดึงแขกเข้าไปค่ะ
อันที่สองเขาก็ทำไอ้สกายวอล์กกันของเขาก็โบราณอเมริกาที่แกรนด์แคนยอน
ค่ะ
ที่ว่าเดินแล้วยืนในวัดเซียวนะเป็นต้นแบบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ทีนี้เกิดขึ้นก่อนนะครับแล้วเขาก็ทำสองเรื่องนี้คนก็แห่กันไปเที่ยวตรงนั้นชาวบ้านเกษตรกรได้เลยค่ายได้ผลผลิตได้หมด นั่นเป็นตัวอย่างของการพัฒนาอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการไปดูงานที่นั้นนะเราต้องไปดูภาคการเกษตรแล้วผสมกับการท่องเที่ยวเนี่ยเขาเรียกว่าการท่องเที่ยวเชิงเกษตร เหมาะสมที่สุดแต่จนตรงที่ต้องเอามาใช้ที่นี้ให้ได้เนี่ย
ตอนนี้กลับบ้านมาทำสวน
ถูกต้องใช่ไหม
กลับบ้านมาทำสวนแล้ว
ท่านผู้ว่าครับนี่มีทั้งหมดกี่ไร่ลูกของลูกกี่ต้นทุเรียน
350 ต้นค่ะ
ไข่ไฟมีกี่ต้นไฟ
300
ใช่เลย
ฮะ
150
ไปยังกี่ต้นบอกเร็ว
นึกไม่ออก
250
ไม่ปลูกที่เหรอ
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
มีเลยครับ
อ๋อของไฟมี150ของพี่
พอ
ไฟ
บันทึกไปเลยนะครับอันนี้เป็นการไลฟ์สดแล้วก็บันทึกไปด้วยเพราะว่าพอพูดแล้วตอนไหนไม่ว่าต้องจกได้แต่ว่า <laughs> จัดชี้กันแล้วอ่านกับคำ
มีสกอโซ่มีปันซัดมีกอโซ่ถ้ากลับมาผูกเลยผูกเลยผูกเลย
ครับ
เออ
ลูกสากร
ล้างมาปลาข้าวข้าวมามะ
เอาไปเชิญเชิญผู้ว่าครับเชิญนิดนึงครับ
ไป
ชมสวนทุเรียนที่เขาบอกว่าเนี่ย โอ้
อืม
กินได้ก็ว่าปลูกไม่ได้
อ๋อ
กินได้ปลูกไม่ได้วะ
อ่า
ปลูกไม่ได้
อ๋อ
อายุกี่วันอายุกี่วันทุเรียน
ครับ
ไอ้นี่3 เดือน3 เดือนกับ
3 เดือน 10 วันอ๋อ3
10 วัน
3 เดือน 10 วัน
เดือน 10 วันเอาเดินจากของสวนที่แท้จริง
โอ้เอาจริงเลยนี่
เออจริงแล้วจริงแล้ว ครับ
เออ
มา
ครับ
วัดประมงปลัดตกโซ
อืม
เชิญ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 
อืม
เขาทำเขาปรับค่าดินไป
อันนี้
อืม
ตลอดเพราะว่ามันเป็นดิน
อืม
สองต้น
ทรายมันต้องปรุง
อืมอืมอืม ครับ
ลูกผงครับผมลูกผง
อันนี้ปลูกตอนเล็กบัวลูกปลูกตอนใหญ่ ลูกปันห้าตอนปันห้า
อืม อืม
ตอนพันปนารอย
ปันห้าแต่ว่าตรงนี้เพราะว่าหลายคนบอกว่าทำไม่ได้ปลูกไม่ได้เราใช้คำว่าปรุงดินครับปรุงดิน
อืม อืม
เป็นได้
อืม ครับ
อย่าว่าแต่ลืม
แล้วมา
แล้วก่อนดินซี่ว่านี่บัว นี่ทำขึ้นมาเป็นลูกว่าเลย
อืม
โอ้มาเพื่อนี่ออกลูกแล้วเนาะ
กลับมาเกลือลูก
ครับ
ต้องเชิญเกษตรมาวิเคราะห์
ค่ะ
มีครับนี่
ที่ดินที่ดิน
มีคำการแนะนำมันเพื่อมั้ง
เดี๋ยวที่ดินด้วยที่ดิน
มันเป็นดิน
เนี่ยครับเป็นใช่ดิ
นักไปทางซ้าย
ตัวนี้บัวครับนี่เลยนี่
อืม
เนี่ยที่เพชร5.8 เนี่ยทำวัดบด
อืม
โอ้มีสีชมพูด้วยขอบคุณค่ะ
คือจริงๆจะบอกไปแล้วเนี่ยนะ
ครับ
การเป็นดินทรายนี่ไม่ต้องกังวลเลย มันไม่ได้อยู่บนประเภทล่างสุด ผมบอกเลยทุเรียนนุ่นนั้นนนทบุรีดินเหนียวด้วยซ้ำ
อร่อย ค่ะ
ดินเหนียวดินแกงด้วยซ้ำ
อืม
ซัดในหนังก๊อกก๊อกไปแล้ว เอาไปถึงนั้น
ครับ วันนี้เพื่อนก็มาเลยกันไล่คุณแล้ว
ครับ
ที่ก็
แต่
เป็นตัวอย่าง
ปัญหาในช่วงหน้าร้อนนี่แหละ
ค่ะ
ในช่วงหน้าฝนหน้าน้ำเนี่ยมันจะระบายน้ำได้ดีมันก็ไม่ครั้งมันก็ช่วยได้มาก
ถ้าที่กลัวที่ทุกกำลังอย่างนี้คือนอนใช่
ครับมันมีนอนทราย
ไม่นอนใจไม่เบลอเสกกระทะได้เลยครับ
กับ ช่วงหน้าร้อนนี่แหละช่วงหน้าร้อน
ครับครับ นี่เพิ่งได้ปุ๋ยใหญ่มานี่
ครับ
ตอนนี้พีเอส 5.8 ครับผู้ว่า
ตอนนี้ 5.8ครับ
ครับ
นี่ก็ว่าตกต้นเลยครับทีนี้ทำละเอียดมาก
อืม อืม อืม
แล้วก็
พีเฮกถูกกี่วันคะน้องฝ้าย
7 วันครับ
7 วันทำดี
ดี
หมดเลย มีคนมาเลยก็ได้คน
เกษตรเขาแนะนำหรือไม่นะไปเห็นระบาดนี้
ที่เกษตร
เอาไปด้านไปด้าน
ท่านครับ
ไหน ปกติถ้าเป็นซาดประชานะครับของในหลวงเราตอนนี้จะเป็นดินทรายแล้วก็เป็นพื้นที่โล่งแจ้งแล้วก็เป็นการลงต้นไม้ไม้ครั้งแรกไอ้นี่มีพื้นที่ใช้ทำสวนเดิมอยู่ไหมทำไรอยู่ไหม
แล้วก่อนปลูกได้
เป็นป่าไผ่ครับ
ป่าไผ่
ถ้าป่าไผ่โอเคป่าไผ่มันก็มีใบไผ่เป็นเชื้อเป็น ชีวภาพอยู่แล้วเป็นจุลินทรีย์อยู่แล้วอย่างในส่วนหนึ่ง ถ้าเป็นซาดประชาเนี่ยข้อแนะนำก็คือการห่มดินใช่ไหมครับ
ห่มดิน
การห่มดินก่อนจะห่มดินโดยหญ้าหรือห่มดินโดยฟาง
ครับ
รู้นะครับแต่ว่าการห่มดินเนี่ยมันก็จะมีปัญหากับเรื่องทุเรียนนิดนึงนะครับการห่มฟางลงไปกับการเกิดมักเกิดเชื้อรากันได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องดูว่าความร้อนการให้น้ำแสงแดดเนี่ยมันอันตรายกับทุเรียน เหล็กหรือเปล่าทุเรียนเปลือกเปล่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าป้อมว่าถ้ามันยังไปได้ก็ดูไปก่อนแต่ว่าถ้าเป็นมีทางแก้ทางนึงก็ถึงจะช่วยให้ปลอดภัยก็คือการห่มดินนะครับแต่การห่มดินก็ต้องระวังถ้าห่มได้หน้านี้หน้าร้อน
ครับ
แต่เป็นหน้าฝนหน้าชื้นเนี่ยไม่ควรห่มดินต้องเปิดไปนะครับ
ตอนนี้มาถึงว่าตอน น้องไฟ
ยืนยันที่แต่ฝนตกไม่ตกเดี๋ยว ไอ้นี่ซาดประราชา
เหล็กเดียว น้องไฟเริ่มเล็กก่อนที่ว่าทำโขงเส้นลูกตอนนั้นเพี้ยแต่ได้ลูก ครับซี
ซีนี่แสดงว่าดินมันมีความเป็นกรดมาก
ซึ่ง ใช้
นะครับ
ปรับดินอยู่กี่วัน
ทุเรียนนี่ไม่ทุกเลยแล้วก็เป็นกรดเนี้ย
ปรับดินอยู่กี่เดือนลูก
3 เดือน
3 เดือน
ครับ
ใช้เวลาในการปรับดิน
ปรับดิน
ไม่ได้
อ๋อปรับไปก่อนนะ
ปรับก่อน
เขาเคลียร์เรื่องดินให้เสร็จก่อนแล้ว3
ครับ ครับ
เดือนแล้วพอขาบีเอสได้
ดินที่ใช้ตรงนี้เป็นดินบริเวณนี้หรือเป็นดินที่เอามาเติม
นี่เลยครับ
โอเคปรับไปสภาพ
ตอนนี้หลังจากเตียวพิชิตหลังจากเตียวแต่เริ่มลงถึงวันนี้ความพึงพอใจ
ดีใจมากครับ แล้วก็จากที่ว่าตรงนี้ปลูกได้ไม่ได้ครับ
ครับ
เป็นนอตรง
เอาตรง
ทำแต่ว่าเป็นแร่งทำนอตรงอย่าง
แต่จริงๆใบไผ่เนี่ยมันเป็นดินกุ้ยไผ่ช่วยได้เยอะในส่วนหนึ่งในการปรับสภาพดินนะครับว่ามีกุ้ยไผ่
ก็เลยได้เรียนรู้จากครูโชมาครับ
ครับ
ผมมาลอกเลยครับผู้ว่าครับผมมาลอกเลยครับ ผมมาเสกกาท้านี่ครับ
ไอ้เสือ
เสือครับโอ้
ตามจริงการตามจริง
ครับ
เนี่ยผู้ว่าบอกว่า
ในสภาพเป็นพี่น้องสังเกตนะครับว่ามันเป็นช่วงหน้าร้อนแต่ว่าเรามีหญ้าอยู่นี่ถือว่าช่วยได้
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ในช่วงร้อนตรงนี้ครับช่วงแรงไม่ต้องตัดหญ้าไว้แบบนี้เลยนะครับแต่มีข้ออันนึงว่าถ้าดูแล้วการจะเริ่มตัวปกตินี่ลงไปได้เลย3 เดือนใช่ไหมปกติถ้าเจอดินทรายในลักษณะนี้เรียนจะหนังอยู่พักนึงแต่ผมดูอาการมันนี่มันอาจจะดินเดิมเราต้องดูต่อเนื่องตั้งหลังจาก3 เดือนตั้งนิดนะครับเผื่อจะดูในสภาพดิน
ผมลงตรงนี้ได้อันนู้นตอนพนาเลยครับลงนู้นเลยครับพนา
แนะนำเพื่อนได้แต่ก็เองก็ต้องไปปรับปรุง
<laughs> ตัวเชิญนี่ครับ ท่านผู้ชมวันนี้นกกำลังลงชุมร่างบรรยากาศที่บ้านคันเบ็ดบอกพี่น้องเลยว่าวันนี้คึกคักครับเราไปกำลังใจพี่น้องปลูกจำปาดะและผู้ว่าบอกว่าจำปาดะนครต้องชูจำปาดะ
เป็นยุทธต่อไปมันจะใช้คำว่าเป็นยุทธศาสตร์จำปาดะ
ปีเซิร์ ยุทธศาสตร์ใช่ครับว่ายุทธศาสตร์จำปาดะพี่น้องครับและวันนี้ สละจำปาดะถือว่าเป็นแนวหน้าของเมืองนครเลยเพราะว่าทำอะไรก็ไม่พอ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ว่าโยนได้ปลูกนะ
ครับ แต่จริงๆมั่นใจครับเพราะว่าดูตลาดดูได้แล้วแหละครับเรามีต้นทุนที่ชื่อเสียงนะ
ครับ ครับ
จำปาดะลานสกาเนี่ยมันไม่น้อยหน้าเผื่อนอยู่ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ว่าพาไปเลย ซิโก้ ไอ้ไฟรถเครื่องลงใครรถเครื่องใครดู น้องรถที่ดู ไอ้นี่เพิ่งลงมาอันนี้ตอนพาหน้าเลย
นี่หมายได้นะ
มาโลบาไม้กิน
อ๋อมาดินแบบเหรอ ไปยาสัตบัน โอ้ต้นข้าวมันเหมือนกันนะ
อันนี้พาหน้าตอนนู้น ต้นพันพาหน้า
อ๋อไม่อยากซื้อ
เอามาจาก
อ๋อ ลงต้องจับเลย
ในลองตีน้ำที่ยิดตีน้ำดิ ตีน้ำช่วยดิ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โน้ปลาหน้าปลาเนตออกมาครบกันเลยในยาดองอ่ะ นี่ป่ะ
อ่า
นี่ครับ
อ่า
นี่ ชายนี่คุมป่ะ ชายว่าคุม
อืม
เนี่ย
นี่ต้องเพิ่งตัด
เดี๋ยวชิดต้องเดี๋ยว
อืม ก็ถาเลยนะ
ของพี่ตอนเรียกกันใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวปลูก
ผมมีต้นใหญ่ผมมีได้ไอเป็นลูกอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็ปลูกไหม
ถูกไหมก็แบบ
ปลูกไหมอีก20 ไร่
พี่เชิดถามผู้ว่ายังเอาเชิดจากอินดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อ
เชิด อันนี้ตอนนี้ซาร่ามีปัญหามาก็ไม่มีค่ายครับ มีแต่เด็กไม่พอ
วันนี้มีกินไหมอะไรวะ
มี
ปัญหาคือว่า <coughs> คนไปเยี่ยมบ้านบ่อยต้องไม่มีโอกาสได้ออก
ไม่มีโอกาสเลย
ไม่มีโอกาสได้ออกนอกบ้าน
<laughs>
เราครูเจ้านัด
ไอ้นี่จานมันได้เรียบยางเราไปข้างหน้าเดี๋ยวมองไปขวา
ครับ
เราจะเนี่ยมันง่ายออกนะ
ครับ
ออกนะครับเราจะ
มันจะไม่มีความชื้นที่โคน
เยอะไปเลย เหมือน3 ปีที่ปีเราใจเราแบบนี้ไปเลย
อืม
แต่ว่าการเราได้กินเนี่ย มันไม่ตามที่ว่าล็อกอยู่ ล็อกที่กลาง ขนาดนั้นเลย
พัฒนาที่มาเร็วครับต้องปรับดินไหมครับ
รับเลยแล้ว
ปรับเลย
ใช่
โดโลไม้
ตั้งกรดกันโดโลไม้
โดโลไม้ครับ
รับปากถึงกรดนั่นแหละ
ลด
นะครับจริงๆนะการปรับปรุงดินเราอย่ามองแต่โดโลไม้
ครับ
โดโลไม้จริงๆก็มีการในตรงตลาดแต่ตั้งมาเล่นก่อนพยายามรู้จักโดโลไม้เห็นผลประโยชน์โดโลไม้ก็ถือไหม ส่วนมากจะไม่ถือ
อ๋อ
ดินตัวไหนมาแจกมาดินตัวไหนมาแจกเพราะฉะนั้นนอกจากโดโลไม้คือปุ๋ยกอกปุ๋ยมัก
อ๋อ
นะครับ ปูนก้าวที่เป้าจางยิน นะก็จะเป็นจางยินเท่านั้นตอนมีการ
เปลือกหอยก็ใช้ได้
อ้อยมันเบ็ดหน่อย เบ็ดหน่อยถึงการปรับเยอะจ้านะครับมีโปรแกรมแค่ผมมาว่า
ชิดปิดนะผู้อื่นมาเลยอ่ะ
ซึ่งเรียนในสันวาคือปุ๋ยกอกปุ๋ยมักตรงรักๆเลย
ปุ๋ยคอกปูไม่ต้องมีการทำการฆ่าเชื้อต้องการ
มัก
คือ
ท่านผู้ว่าครับ
ลองใช้กุหลาบ
ท่านผู้ว่าครับในกรณีที่วันนี้ต้องบอกพี่น้องเลยว่าคนนครเรานี่ถ้าภาษาเราเรียกว่าลงไล่เรื่องทุเรียน
ครับ
ในอนาคตท่านอยากจะฝากได้บ้างไหมครับว่าการมาโขนยางโขนปาล์มปลูกทุเรียนกันยังเป็นเข่งมาเนี่ยครับ
ก็จริงๆแล้ว <coughs> ประมาณให้เป็นเกษตรทางเหลือก็ดีที่สุดนะครับแล้วก็ วันนี้ก็ สิ่งที่มันมีต้นทุนอยู่แล้วเนี่ยทำอะไรที่มันมีต้นทุนอยู่
ครับ
ถ้าเรามีความรู้เรามีความนานมีที่ดินตรงนี้ก็ทำได้ตามที่สิ่งที่เราถนัดที่สุดนะครับ ตลาดทุเรียนถึงแม้ว่าฟังแล้วดูว่ามันมีวิกฤตหลายๆอย่างเกิดขึ้นเนี่ยแต่ผมเชื่อว่า พอเราเป็น <coughs> ก็เรียกว่าคลื่นใหญ่เนี่ย
ครับ
ปัญหาก็ต้องแก้ปัญหามันต้องไปได้เพราะว่าถ้ามีปัญหากระทบเนี่ยก็ไม่ปล่อยกระทบ
ครับ
รัฐบาลต้องเข้ามาดูแลต่างๆแต่ต้องยอมรับว่ามันมีปัญหากระทบแน่นอนแต่ว่าเราต้องมีทางนี้ที่หลายไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็คิดว่าการทำเกษตรปัจจุบันนี้ต้องเป็นเกษตรทันสมัยเกษตรที่ใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเป็นเกษตรนวัตกรรมเทคโนโลยีไม่พอกับผู้เป็นเกษตรกรต้องมีความปราณีตนะครับอันนี้จะช่วยได้มากนะครับแล้วก็ แต่โดยเฉพาะสำคัญที่สุดครับในยุคสมัยสถานการณ์แบบนี้นะครับราคาของแพงเนี่ยเราต้องกลับไปใช้วิธีดังเดิมใช้วิธีของอินทรีย์ของชีวภาพให้มากขึ้นลดต้นทุนการผลิตได้ก่อน ไม่บอกให้ทุกคนกังวลกลัวในเรื่องของการจะเปิดสวนไหม
ครับ
แต่จะบอกให้การที่จะทำสวนไหมก็ได้ครับไม่ว่าแต่ว่าต้องหาวิธีลดต้นทุนของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับอันนี้คือเป็นข้อแนะนำในช่วงนี้ครับ
ท่านผู้ชมกับวันนี้รายการตามรอยตายช่วงนกกลับรังนกชุมรังผี โกโซ มาตึงเลเลว
ครับ
ไปค้นพลาวไหมครับลูกเรียนไหมครับ
คืออยากจะบอกกับพี่น้องว่าการเกษตรนี่
ครับ
เรามีทางเลือกหลายอย่างเราอย่าทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ถึงไม่ใช่พืชส้มลมแต่ว่าเรามีแปลงเกษตร5แปลงเราปลูกพืช3
ครับ
ถึง 5 ชนิด ด้านพืชด้านใดพืชตัวใดราคาตกมีปัญหาตลาดก็อย่างอีกตัวอื่นที่รำรองคำว่าฉะนั้น
มาค้ำไว้
การสร้างทางเลือกกับพืชหลากหลายชนิด ก็เป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับเราได้ด้วยนะครับ <coughs> แล้วถ้ามองแปลงนี้นะครับได้เปรียบไหมในลักษณะของเนื้อดินฉายอาจจะเป็นดินทรายที่มีอินทรีย์วัตถุค่อนข้างต่ำ
ตามเลย
อาจจะสืบเนื่องถ้าผมวิเคราะห์สืบเนื่องจากยูแขแม่น้ำ
แม่น้ำ
นาม
ถึงกับการผัดผ้าเอาทรายขึ้นแต่ข้องที่ได้เปรียบ ดินแปลงนี้ที่ได้เปรียบคือ
คือผม
โอกาสเป็นโรคน้อยเนื่องจากว่า
อ๋อ
ระบายน้ำ
ดิน ทรายระบายน้ำเร็ว
ครับ
ทีนี้ประกอบกับสิ่งที่ชัดเจนมากคืออยู่แค่แหล่งน้ำไหลตลอดทั้งปีสามารถสูบมาใช้นี่ต่อไปหน้าถ้าว่าปรับไปใช้ โซลาร์เซลล์นี้แทบจะไม่ต้องมีขาไฟฟ้าเลยใช้พลังงานธรรมชาติครับ
ลดต้นทุน
ครับเราตอนนี้เหมือนท่านผู้ว่ากันชอน
ท่านผู้ชมครับวันนี้บอกว่าวันดีผู้ว่าไกลซ้อนวิสิตวงศ์นะครับพี่น้องครับวันนี้6อำเภอที่มาครั้งนี้นี่5อำเภอที่ผ่านมาหนูเขามานอนกันแล้วครับทางวันทางคืนแล้วประวัติทุกคนคือคัก
ขยันหมา
ครับ
พี่เซิร์ชรวมไม่ต้องว่าว่ามาได้วันนี้ลา7 วันนะครับ
ผมก็อยากแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงครับเนื่องจากสภาพเป็นดินทรายอย่างที่บอกเนี่ย
ครับครับครับ ครับ
จริงๆมันก็ไปได้ก็มันโดยความที่เราจะได้แต่ว่าถ้าให้มั่นใจเลยเร็วขึ้นครบตามองค์ประกอบของการเกษตรเนี่ยเราต้องทำสองเรื่องในเรื่องดิน
ครับ
หนึ่งผมว่าต้องห่มดินต้องคลุมดิน
ห่มดิน
เสิร์ช
เนี่ย
ต้องห่มดินคลุมดินให้ได้อันที่หนึ่งอันที่สองเร่งปรับปรุงดิน
คุ้มดิน คุ้มดินให้ได้ ครับ
คือถ้าปล่อยตามธรรมชาติเนี่ยพอถึงไปภายหน้าเนี่ยในสภาพที่ว่าไม่เป็นพันเนียสภาพดินที่ว่าเนี่ยการอินทรีย์วัตถุมันมีน้อยเนี่ย
ครับไม่เป็นตัว
นะครับมันต้องเสริมเนี่ยข้างหน้าในแรง
ครับ
พยายามต้องรีบทำต้นทุนเสียก่อน
ครับ
ในการที่ปรับปรุงดินเสียก่อนโดยใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพปุ๋ยคอกหมักเนี่ยดีที่สุดครับ
ครับ
คือต้องมีการปรับปรุงดินโดยเร่งด่วนค่ะ
และ ครับครับ ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ครับเรียกว่ามาแปลงนี้ที่สำคัญที่มาเพราะว่าคนรุ่นใหม่ครับน้องฝ้ายหน่อไม้นี่เขาเป็นคนรุ่นใหม่บัวครับ
ครับ
เราอยากเห็นคนรุ่นใหม่ลูกหลานมาทำเกษตรแล้ววันนี้ทางกศทางที่ดินทาง
ต้องคมดินให้ดีขึ้นฟาร์มผม
รักษาความจริง
ผู้ว่า ทางผู้นำทางปศุสัตว์
ตัวหน้าแรงเลย
ทางสหกรณ์ทางนายอำเภอทางปลัดอบตทางเกษตรอำเภอทางคุณนายโซโจนี่โซโจไปได้ครับ ไม่มาที่นะครับนะคิดถึงนี่ครับ
ตัวแทนมาแล้วตัวแทนมาแล้วนะ
มาเลยครับเดี๋ยววันนี้เราเสวนากันนอกรอบนี้ขอบคุณมากที่พี่น้องติดตามและเข้าใจว่า นกกรอบรังนกจุบรังครั้งที่7ผู้ว่าครับไปได้ดีครับ
ผมว่าให้พี่น้องประมงพื้นบ้านมั้ง
อะไรนะครับ
ทางนั้นก็ฟังตกนะครับไปดูเรื่องประมงพื้นบ้านไปเรื่องของ ที่ดินทำกินพี่น้องประชาชน
ครับ
เราจะคุยกันเรื่องของการจัดภาคีเครือข่ายของประมงนี่จะทำเพื่อให้ก้าวรูปก้าวรอย
ครับ
มันสามารถจะจัดการกันได้แล้วแต่ทุกคนเนี่ยมีความหวังไม่ต้องมาว่าวังเบิดกันตลอด
ครับ
รองกันตลอดข้อกันตลอดเราจะดูทั้งสองเรื่องของเรื่องของ เขาเรียกว่าวัฏจักรของ ประมงพื้นบ้าน
ครับ
กับเรื่องของการใช้ที่ดินของพี่น้องประมงพื้นบ้านนะครับสองเรื่องนี้ไปพบกันที่ปากพนังฝั่งตกในวันพุธหน้าครับ
พี่น้องครับขอบคุณท่านประมงจังหวัด ทางธกสมาแล้วเชื่อว่าคนลานกากู10,000ก็ให้กู30,000เลยครับทีนี้ครับเพราะว่าคนที่นี่มีวินัยครับ ขอบคุณแม่ครัวทั้งหมดและก็วันนี้ก็อนุญาต ผู้ว่าเหนื่อยแล้วครับ ผู้ว่าเหนื่อยแล้วครับผู้ว่าเหนื่อยครับเหนื่อย
อ่างผู้ว่าอ่างผู้ว่าแล้ว
เชิญครับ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 
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เชิญครับครับ
สวัสดีครับ